หรือจอมพลถนอมจอมพลประภาสเลยนะครับแต่ว่าพัฒนาการของมันเนี่ยนะฮะหลังจากที่เกิดวิกฤตขึ้นมา ในหัวรุ่งของวันที่13มาวันที่14 15อะไรต่างๆเนี่ยก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในนะครับจนกระทั่งว่า จอมพลถนอมจอมพลประภาสก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้นะครับงั้นเราจะเห็นได้ว่าลักษณะเช่นนี้นะครับในช่วงนั้นเนี่ยภาวะที่เกิดวิกฤตเกิดความรุนแรงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเป็นภาวะที่องค์กรการเคลื่อนไหวของกระบวนการนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย แทบจะพูดได้ว่า ไม่มีแกนนำในการเคลื่อนไหวก็คือไร้แกนนำแต่พลวัตมันก็พาไป ย้อนกลับมาก็คล้ายๆกัน เหตุการณ์พฤษภาคมปี 2535 ก็เหมือนกันนะครับ วันที่ 18-19 พฤษภาคมนี่จะเห็นได้ว่า ขบวนการที่มีแกนนำมี องค์กรนำอยู่เนี่ยก็ถูกทำลายถูกจับพลตรีจำลองก็ถูกจับไปแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยภาวะที่ไม่มีแกนนำเนี่ยภาคประชาชนนักศึกษาเนี่ยที่เริ่มต้นตั้งหัวขบวนที่มหาลัยรามคำแหงนะฮะ และสุดท้ายก็เคลื่อนตัวปฏิเสธ ระบบ เผด็จการของรสช.อย่างชัดเจนนะจนกระทั่งว่าสามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้น พอย้อนกลับมาว่าผมคงไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้าใจกันอย่างชัดเจนแล้วว่า ในรอบ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยภายใต้การเข้าสู่อำนาจรัฐ ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับที่มี นักโทษหนีคดีนะครับเป็นผู้กำกับอยู่เบื้องหลังและก็มี นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยเข้ามา ปกครองประเทศโดยผ่านระบบการเลือกตั้ง แล้วก็เผด็จอำนาจของตัวเองก็คือก่อเป็นเผด็จการรัฐสภาก็คือเป็นเผด็จการรัฐทุนสามานอย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดการดำเนินนโยบายที่ รับใช้ผลประโยชน์ของกลุ่มตนทั้งในทางการเมืองแล้วก็ในทาง เศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายทางเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ย ก็ไม่ได้สนองตอบต่อ ความเรียกร้องต้องการของพี่น้องประชาชนหรือแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน เพราะฉะนั้นภายใต้นโยบายประชานิยมนโยบาย จำนำข้าวทุกเม็ด อะไรทำนองนี้นะที่ขับเคลื่อนออกมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจพื้นฐานของพี่น้องประชาชนเนี่ย ได้และก็กลับทำให้ชีวิตทางเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเนี่ย ยากไร้มากยิ่งขึ้นไม่ว่า แรงงานภาค อุตสาหกรรมกรรมกรนะฮะการที่น้ำมันแพงของกินของใช้แพงนะครับและก็แรงงานภาคเกษตรที่ราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยตกต่ำไปทั่วด้านไม่ว่าจะเป็น ราคายางนะครับราคาหอมราคา มันสำปะหลังหรืออะไรหลายๆหลายๆตัวนะครับ ยกเว้นแต่ว่ากรณีข้าวเพราะมันมีนโยบายประชานิยมที่รับจำนำข้าวทุกเม็ดนะฮะตันละ 15,000 บาท ซึ่งผมมองได้ว่า อันนี้ก็คือว่านอกจากว่าเป็นประชานิยมแล้วเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คือว่า ใช้โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยก่อให้เกิดการทุจริตฉ้อฉลนะครับและก็สรุปได้ว่านโยบายรับจำนำข้าวในปีหนึ่งเนี่ยก็ขาดทุนประมาณ 200,000 ล้านบาทนะครับหรือ2 ปีของรอบจำนำข้าวที่ผ่านมาก็ประเทศชาติเสียหายไปแล้ว 400,000 ล้านบาทก็เงินของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับแต่ในภาคส่วนเนี่ยภาคเกษตรส่วนอื่นเนี่ย ก็จะราคาผลผลิตก็ตกต่ำ แล้วก็พี่น้องก็ไม่สามารถมี ชีวิตอยู่ได้นะครับอย่างปกติเพราะฉะนั้นจะเกิดการเคลื่อนไหวเรียกร้องราคา หอมราคามันสำปะหลังและโดยเฉพาะ นะฮะในรอบ2 เดือนที่ผ่านมาก็คือการลุกขึ้นมา เรียกร้อง ให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาราคายางนะครับซึ่งมันตกต่ำไปกว่ากิโลละ70 บาทหรือ60 บาทนะครับ สุดท้ายเนี่ยรัฐบาลที่ไม่มีความจริงใจต่อประชาชนเนี่ยก็แทนที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนก็กลายเป็นว่านอกจากไม่เหลียวแลแล้วก็ยังใช้กลลวงใช้กลยุทธ์หลายหลายอย่างนะฮะทั้งการปราบปรามทั้งการสลายการชุมนุมนะครับเพราะฉะนั้น ย้อนกลับมาถึงสถานการณ์ที่ผมเท้าความไว้เมื่อกี้นะครับว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยก็มองว่าการเคลื่อนไหวต่อสู้ของพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่ทุกข์ยากเดือดร้อน อยู่ภายใต้ระบอบ อำนาจรัฐของพรรคเพื่อไทยนะที่เป็นเผด็จการรัฐสภาเต็มรูปแบบเนี่ย มันก็จะคล้ายๆ กับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ในอดีตที่ผ่านมา เหมือน 14 ตุลาปี 2516 หรือพฤษภาคมปี 2535 นะครับ แต่ในสมัย 14 ตุลา และก็พฤษภาคมปี 35 เนี่ย มันเป็นวิกฤตทางการเมืองเป็นหลัก เป็นวิกฤตประชาธิปไตยเป็นหลัก แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ จะมีวิกฤตทางการเมืองบวกกับวิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ย สองตัวหลักเนี่ย ประสานสอดร้อยกันที่ผมบอกว่าวิกฤตทางการเมืองก็คือว่าพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ ก็จะมองเห็นถึงการใช้อำนาจทางการเมืองถึงเผด็จการในทางรัฐสภาถึงการ ออกกฎหมายเพื่อ รับใช้ผลประโยชน์ของกลุ่มตนของกลุ่มทุนใหญ่ นะครับวิกฤตในรัฐสภาที่มีวิวาทะมีการยื่นกระทู้มีการนำเสนอแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายนิรโทษกรรมอะไรก็ตามนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นกฎหมายที่จะสนองประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใหญ่และก็หัวโจกของกลุ่มทุนใหญ่เท่านั้นไม่ได้เป็นการใช้เวทีรัฐสภาเนี่ยเพื่อ ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศอันนี้ก็คือเป็นวิกฤตทางการเมืองในขณะเดียวกัน พอมีกระแสการเคลื่อนไหวคัดค้าน จากพี่น้องประชาชนหลายๆภาคส่วนเนี่ยนะฮะ รัฐก็ใช้ ระบบอำนาจรัฐเนี่ยเข้ามาควบคุมปราบปรามคุกคามนะครับมันไม่เปิดพื้นที่ให้กับ เวทีประชาธิปไตย ไม่ให้สิทธิเสรีภาพกับประชาชนในการที่จะ แสดงเสียงแสดงประชามติ ที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการอยู่ก็คือไม่ฟังเสียง ต่างนะครับไม่ฟังเสียงคัดค้านไม่ว่าจากในระบบพรรคการเมืองในสภาหรือเสียงจากพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศก็ก่อให้เกิดวิกฤต ที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงรุนแรงมันเราดูภาพประเทศไทยณวันนี้นะครับ การเคลื่อนไหวที่เป็นจริงเนี่ยมันก็มีการ ลุกขึ้นมา เรียกร้องลุกขึ้นมาคัดค้าน ลุกขึ้นมา เคลื่อนไหวต่อสู้กับระบบอำนาจรัฐ ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาและก็กว้างขวางนะครับ พี่น้องภาคเกษตรกร ก็จะมีการเรียกร้องเพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้าราคาพืชผล ราคายางราคา พืชผลทางการเกษตรนั้นหลายๆตัวนะครับในขณะเดียวกัน ในทางการเมืองเนี่ยนะฮะพี่น้อง ในเมืองพี่น้อง ในกรุงเทพมหานครหรือในส่วนกลางของต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ เรียกร้องถึง ความไม่เป็นประชาธิปไตยความไม่มีจริยธรรมความไม่มีคุณธรรม ของการดำรงอยู่ของระบบอำนาจรัฐเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่าก่อน 2548 49 นะครับมีการเคลื่อนไหว ของภาคประชาชนก็คือพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย จนกระทั่งว่าผ่านช่วงมา เร็วๆนี้นะครับใน ปี 2 ปีที่ผ่านมาก็มีการเคลื่อนไหวขององค์กรพิทักษ์สยามนะครับแล้วก็มีการ เคลื่อนไหวณปัจจุบันนี้ก็คือเวทีที่สวนลุมพินีก็คือ เสนาธิการทหารร่วมนะครับแล้วก็ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ก็ก่อให้เกิดการชุมนุมที่ เวทีอุรุพงศ์นะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ เข้าร่วมและให้การสนับสนุนเนี่ยค่อนข้างจะกว้างใหญ่ไพศาลนะครับมีคนหลักหลายหมื่นหลักครึ่งแสนนะครับและในขณะเดียวกันก็ เวทีย่อยๆองค์การจัดตั้งภาคส่วนอื่นเนี่ยนะไม่ว่า สภาปฏิรูป ภาคประชาชนเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหว อันนี้ก็เกิดจากวิกฤตทางการเมืองและก็วิกฤตทางเศรษฐกิจ ที่เกิด ขึ้นมาจาก ระบอบอำนาจรัฐหรือการบริหารประเทศของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่เป็น รัฐที่เป็นตัวแทนของกลุ่มทุนสามานนะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับผมคิดว่าทำให้ 14 ตุลาคมปีนี้ หลายๆฝ่ายก็ระลึกถึงประวัติของ 14 ตุลาคมเมื่อปี 2516 แล้วก็ มองคล้ายกับว่าการลุกฮือขึ้นสู้หรือการลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวคัดค้าน การปกครอง ที่ไม่เป็นธรรมที่เป็นเผด็จการรัฐสภาและก็นักการเมืองรัฐบาลรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกครอบงำหลายๆส่วนเนี่ยนะฮะไม่มีจริยธรรมและไม่มีคุณธรรมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น การต่อสู้นี้ก็ค่อยๆแหลมคมมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งว่าเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ เวทีที่สวนลุมพินีนะครับเคลื่อนไหว ไปยื่นข้อเรียกร้องแล้วก็ปักหลัก ชุมนุมอยู่ที่ ประตู 3 ของทำเนียบรัฐบาลซึ่งในขณะเดียวกันวันนั้น ก็มี พี่น้องจากขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่าพีมูฟ ก็มายื่นข้อเรียกร้องเพื่อติดตามผลเกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยของคนจนนะฮะสลัมสี่ภาคนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็พี่น้องแรงงานพี่น้องรัฐวิสาหกิจก็มาทวงถามถึงการที่ เรียกร้องให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยลงสัตยาบันนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายแรงงานซึ่งให้เคารพหลักกฎหมายแรงงานทางสากลให้รัฐบาลไทยนี่ยอมรับซึ่ง มันก้าวหน้าและก็ให้เสรีภาพกับแรงงานเนี่ย มากกว่าระบบกฎหมายทางด้านแรงงานของไทยที่เป็นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า สถานการณ์ที่เป็นจริงเนี่ยนะครับ มันก่อให้เกิดการเคลื่อนไหว ก่อให้เกิดการต่อสู้ ก่อให้เกิดการก้าวออกมาใช้อำนาจอธิปไตยทางตรง ของพี่น้อง ประชาชนนะครับหลายๆภาคส่วน งั้นผมคิดว่า พี่น้องประชาชนนะฮะต้องสรุปบทเรียนนะครับเพราะการเคลื่อนไหว เรียกร้องหรือคัดค้าน รัฐบาล ที่ใช้ระบบเผด็จการรัฐสภาและก็กลุ่มกลไกอำนาจรัฐอยู่เบ็ดเสร็จเต็มรูปแบบนะครับโดยเฉพาะ รัฐตำรวจเนี่ย มันมีกำลังที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งและก็ มหึมาในขณะเดียวกันเนี่ยในลักษณะของทุนเนี่ย เขาก็เป็นทุนระดับแสนล้านนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจว่ากำลังที่มหึมาขนาดนี้ แล้วเขาถือครองอำนาจรัฐอยู่ด้วยเนี่ยแน่นอนว่า ภาคประชาชนเนี่ย เป็นรองแน่นอน เป็นรองแน่นอนแต่เป็นรองเนี่ยไม่ใช่ว่าเคลื่อนไหวไม่ได้ หรือ จะเอาชนะไม่ได้ พี่น้องประชาชนภาคประชาชนเนี่ย ก็จะต้อง มีการ สรุปบทเรียนแล้วก็ เคลื่อนไหวภายใต้ หลักของการเคลื่อนไหวของ การใช้อำนาจอธิปไตยทางตรงของประชาชนเนี่ยโดยยึดหลัก มีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณนะครับ ขออนุญาต ให้ท่านให้พี่น้องได้ชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการนะครับแล้วเดี๋ยวมาไขความกันในช่วง เบรกหลังนะครับครับ ผมคิดว่า ขณะนี้ รัฐบาล พรรคเพื่อไทย กำลังเผชิญหน้า กับการลุกฮือ